สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมทางช่องของปัญญาศรีบุญเรืองเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ข้าพเจ้าก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมื้อวานเนาะมาเล่าสู่ฟังเนาะ คลิปนี้เราสิให้หัวข้อว่าบ่นึกบ่ฝันว่าสิฝันเนาะ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะฝันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกันครับ คือมื้อวานนี่ก็ทางพี่น้องเพิ่นคนงานในสวนกล้วยเนาะ พวกพนักงานที่มาเฝ้าสวนเนาะ สวนกล้วยอยู่ที่แขวงสาละวันเรานี่ล่ะ แต่ว่าเจ้าของสวนที่แท้ผู้ที่เป็นทางบริษัทคือเป็นคนประเทศจีนเนาะมาก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะของอันนั้นมื้อวานนี้เพิ่นก็มีการพักงานเนาะกะเกียมฉลองปีใหม่ว่าซั่นซะ เราก็หยุดงานก็มีเอื้อยเพิ่นผู้หนึ่งชาวอันนั้นคนลาวนี่แหละชาวเผ่ากึมมุเนาะเพิ่นเพิ่นเห็นเราแบบว่าบ่มีหมู่มีพวกนะจั่งซี้เพิ่นก็เลยชวนว่าอ้าวเจ้ามาร่วมกินฉลองในงานวันปีใหม่นำเราบ่กินนำเราก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เราก็เลยตอบไปว่าบ่บ่เป็นหยังดอก <laughs> ตอบไปว่าเราเราบ่มีงานเทศกาลหยังในอันนั้นในหัวอยู่แล้วบ่คิดบ่คิดกระตือรือร้นนำงานเทศกาลใดใดแล้ว อยู่เราใช้ชีวิตเป็นปกติของเราก็กินข้าวสามมื้อสามคาบในแต่ละมื้อไปวันวันจั่งซี้ล่ะได้หยังก็กินอันนั้นล่ะบ่ได้คิดว่าเออวันนั้นวันนั้นสำคัญจะต้องไปหาซื้ออันนั้นอันนี้มากินฉลองเลี้ยงหรือว่าไป ร่วมกันกินข้าวพิธีนั้นพิธีนี้ หรือไปหลิ้นไปเที่ยว เรื่องไปหลิ้นไปเที่ยวเราอยากไปมื้อใดเราก็ไป มื้อใดสะดวก มื้อใดเราพอใจที่จะไปเราก็ไปเนาะ บ่จำเป็นต้องมีเทศกาลอิหยัง เทศกาลทั้งหมดก็เป็นแต่เรื่องที่สมมุติกันขึ้นมาเนาะ สมมุติขึ้นมาแล้วก็แบกกันเอาไว้แล้วก็ยึดบัดนี้ ยึดถือแล้วก็โอ้ บางคนก็โอ้ คำบ่ได้ฉลองก็จะมาจ่มทีหลัง โอ้ เสียดายบ่ได้บ่ได้ไปหั้นมานี่ ในมื้อปีใหม่ในมื้อเทศกาลนั้นนี้ แต่ว่าเราก็ถือเป็นวันธรรมดาทั่วไปเนาะ มันบ่ได้สำคัญ ถามว่าเคยบ่เคยฉลองบ่เคย เขาพาเฮ็ดไปร่วมงานจัดงานวันเกิดวันหยังก็ไป แต่มันก็พอส่ำนั้นละ มันบ่ได้วิเศษอิหยังดอก เฮา เฮาบ่ได้รู้สึกว่ากระตือรือร้นตื่นเต้นอิหยัง มันก็เป็นวันธรรมดาซื่อๆ สมมุติกันขึ้นมาแล้วก็ยึดถือว่าเออมื้อนั้นเป็นมื้อสำคัญจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ คือเพื่อว่าเพิ่นไปซื้องัวมาไว้เนาะ มาไว้ฆ่าเพื่อฉลองปีใหม่เนาะ ถึงเราก็บ่อันนั้นล่ะ บ่เห็นดีนำเนาะ เรื่องแบบนี้ เพราะว่าเราก็เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาหลายแล้วก็บ่อันนั้น ก็เลิกมาโดนเติบแล้ว เรามานึกถึงว่าชีวิตเพิ่นชีวิตเราเนาะ ถ้าเราถูกฆ่าแล้วสิเป็นจั่งใด เพิ่นถูกฆ่าก็คือสิคือกันกับเรานั่นแหละ ความรู้สึกนึกคิดเนาะ บ่ว่าสิเป็นสัตว์หรือว่าเป็นมนุษย์ก็ดีเนาะ คือกันหมด มีความรู้สึกนึกคิดคือกันหมด ย้านตายซะว่าแล้ว ก็เห็นงัวที่เพิ่นเอามาผูกไว้เนาะ เตรียมสิฆ่าในเช้าของมื้อนี้เนาะ คือว่าเพิ่นลงมือฆ่าในในมื้อมื้อเช้าของมื้อนี้เนาะมื้อวันที่หนึ่งเนี่ย แต่ว่าเพิ่นเอามาผูกไว้ตั้งแต่ช่วง เช้าๆของมื้อ วานนี้ก็คือมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ ผูกไว้ก็ผูกไว้จน จนว่าก้มบ่ได้พู้นแหละ กินหยังก็บ่ได้เฮาก็ไปอาบน้ำย่างกายไปมากายมาก็เห็น เห็นงัวเพิ่นอยากกินใบกล้วยก็กินบ่ได้ หยังบ่ได้ก็ คิดจนยืนยืนชึง เฮิงเติบหั้นแหละอยู่ก๊อกน้ำ คิดโอ้ เขาคือมาเฮ็ดจั่งซี้ มานึกย้อนใส่ว่า นึกย้อนกลับมาใส่ใส่เรานี่นะว่าถ้าเราถูกเฮ็ดจั่งซี้ถูกผูกถูกจั่งซี้ ผูกไว้เพื่อ รอฆ่าหรือว่ารอประหารชีวิตเราสิรู้สึกจั่งใด เราก็ได้เข้าใจความรู้สึกเนาะของ ก็รู้สึกเศร้าเศร้าใจ หลายเติบแหล้วเนาะ ซึ่งจนว่า รู้สึกเป็นแบบสะอื้นในใจหั้นน่ะแบบว่าเรา เป็นมันเป็นเป็นเป็นคือ อยากร้องไห้ในจิตในใจเราหั้น เห็นแล้วก็ เว้าหยังบ่ออก <laughs> คือมันเป็นคล้ายๆแบบรู้สึกคือเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังว่าน้ำตาตกในบ่คือ อาการมันเป็นแบบนั้นแหละ แต่เราก็ ช่วยหยังเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่าเรา กำลังของเรา ถ้าเราสิไปห้ามไปอันนั้นเขาก็คือสิบ่ สำเร็จเนาะ มันก็ เพิ่นก็สิถือว่าเป็นเรื่องของเพิ่นแหละ ดังนั้นเราก็พยายามเนาะทำใจถือว่าเป็นเรื่องของเพิ่น กับงัวเนาะ <laughs> เราก็เป็นแต่เพียงผู้เห็น ช่วยหยังก็บ่ได้ แต่นั้นก็ยังคิดบ่เลิกบ่แล้วเลยจนค่ำ กินข้าวแลงแล้วก็มานั่ง อยาก ถามว่าอยากอยากช่วยบ่ <laughs> อยากก็อยากอยากช่วยเพิ่นเนาะเพราะว่า ปกติเราก็ ไปไสมาไสเห็นงัวควายอิหยังว่า สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แบบว่าตกอยู่ในที่ลำบากเราก็จะช่วยเนาะ เช่นงัวน้อยตกคลองจั่งซี้ขึ้นบ่ได้ เราก็เคยช่วยมา ควายไปกินใบไผ่ที่เขาตัดต้นไผ่ลงในแม่น้ำแล้วก็ไปกินแล้วพอดีเคราเชือกเคราน่ะไปเกาะกับตาไม้ไผ่แล้วก็ออกบ่ได้ เราก็เคยไปช่วยมาเนาะ อันนี้ก็อยากอยากช่วยคิดว่าอยาก อยากเอาหมากเอาหมากกล้วยหรือว่าเอาหญ้าไปให้เพิ่น ให้เพิ่นได้กินซะก่อนเพิ่นสิถูกฆ่า แต่ก็ได้แต่คิดบ่กล้า เพราะว่ามันไปแล้วก็ถ้าเกิดว่างัวเพิ่นตื่นตกใจแล้วขาดไปแล้วไปเห็นว่าเราเป็นผู้ไปน่ะก็เราก็สิเป็นโทษเพิ่นอีกแล้วจะได้รับผิดชอบสิสิได้เสียค่างัวเป็นหกเจ็ดล้านให้เพิ่นอีกแล้ว <laughs> เราก็เลยตัดสินใจว่าเออบ่จั่งใดเขาก็ถูกฆ่าอยู่แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเออขอส่วนบุญที่เราเคยทำมาเนาะทั้งหมดในชาตินี้และบุญอื่นๆทั้งหมดเนาะขอให้งัวตัวนี้จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญของเราเนาะแล้วก็ <coughs> ขอให้บุญที่เราอุทิศให้นี่ช่วยให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือว่าไปเกิดดีถึงสุขเนาะไปเราก็เว้าว่าช่วยได้ส่ำนี้แหละเราก็ได้แต่อีต้นสงสารแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะแต่ก็บ่ส่ำนั้นก็เราก็ถือว่าจบแล้วก็พยายามปล่อยวางให้เป็นเรื่องของกรรมของเขาเนาะคือกรรมของอันนั้นผู้ผู้ที่กำลังกระทำคือพวกที่นำสัตว์มาฆ่าแล้วก็ผู้ที่ได้รับวิบากกรรมเนาะก็คืองัวเนาะถูกหรือว่าเพิ่นถูกถูกให้เกิดมาแล้วก็ถูกให้ชดใช้กรรมในรูปแบบนั้นเนาะถูกฆ่าเพื่อเอาสรีระสังขารเนาะใช้หนี้ใช้หนี้กรรมเก่าฉันเราคิดแบบนั้นสิถูกหรือว่าผิดแต่ได้เราก็บ่แน่ใจเนาะแต่ก็ถือว่ามันก็ช่วยให้จิตใจเราผ่อนคลายลงจักหน่อยเนาะจากนั้นก็นอนหลับไป